สวัสดีครับพี่บอมครับโอ้โหพี่บอม
ครับ
นักผจญผีนะฮะ เป็นยังไงบ้าง ค่ำคืนนั้นที่เราไป ล่าไปเขาเรียกว่าไปหาความคำตอบเกี่ยวเรื่องของสถานที่ สุสานมอญเป็นไงบ้างพี่
หา หา
เล่าให้ฟังหน่อย
หาหาความบันเทิง
หาความบันเทิงบันเทิงไหม
สุดๆนะ
คือผมมองจากพี่บอมนะผมรู้สึกว่าพี่บอมเนี่ยสายแข็งเหมือนกันนะ
ครับพี่ มันอย่างนี้มัน
เสียงตุ๊กแก
ฮะเสียงตุ๊กแก
ของผมหรือของพี่เนี่ย
ไม่ผมอยู่ในห้องคนเดียว
อ่ะเล่ามาเป็นยังไงบ้าง
อ่า เราจะเริ่มตรงไหนดีอะ ตรงแม่ตะเคียนไหม
ตรงที่ว่า ไม่แต่ ใจตรงกันจะถามเรื่องแม่ตะเคียนน่ะจู่ๆตอนที่เราไปสัมผัสกับ ต้นแม่ตะเคียนแล้วยังไง
เอาตรงๆนะตอนนั้นที่สัมผัส ยังไม่รู้สึกอะไร
อืม
ยังไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าแต่พอผมมาถือไฟฉายให้กับ พี่ไผ่อะก็คืออยู่หลังกล้องอะ คราวเนี้ยที่พี่กรณ์ถามว่าเฮ้ยอะไรอะไรผ่านอะ ผ่านหน้ากล้องอะ ผมก็บอกว่าไม่มีอะไรอยากย้ายซึ่งผมก็เคลียร์ปัดไปแล้ว
เออ
มันมีอยากย้ายมา
อันนั้นคืออยากย้ายชัวร์ๆเลยถูกไหม
ใช่อยากย้ายแต่รอบสองเนี่ย ผมถือไฟฉายอยู่ อ่า อันเนี้ยอยู่ๆมีคนทักอ่ะ ไม่รู้อ่ะน่าจะพี่กรณ์หรือเปล่าแบบมีควันอะไรผมก็มอง มองตรงหลังกล้องอ่ะ เฮ้ยมันคือควันอะไรวะ
อืม
ซึ่งไม่น่าจะเป็นหมอกหรืออะไรมันไม่ใช่อะวันนั้นมันอากาศมันค่อนข้างร้อน
อืมอืมอืม
หรือว่าหรือไอความร้อนจากมือผมก็ไม่ใช่อะเพราะผมใส่ถุงมือกันร้อนอยู่ แต่มันผ่านไปแบบชัดเจนนะที่เห็นหลังกล้องตรงนั้น
เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นกันนะฮะเร็วๆนี้
ใช่ใช่
อืม
พอจังหวะ
แล้ว อืมต่อ
ครับพี่
ครับต่อเลยครับฟัง
ตอนอ่าตอน ตอนที่กำลังเดินเข้าไปตรง ป่าช้าหมอนอ่ะ
อืม
ผมก็พูดตรงๆผมก็ เหมือนกับทุกที่เวลาที่ผมไปออกทริปไปอะไรเงี้ยผมก็ยกมือไหว้ขออนุญาตเข้าก่อนอะไรเงี้ย พี่ไผ่ก็เดินนำไปก่อนก็ตีคู่กันไป พอไปถึงจุดหนึ่ง ก็คือใกล้ๆกับไปตรงที่เขา ที่เป็นเชิงตะกอนอ่ะ เราจะหยุดอยู่ตรงนั้นอยู่
อืม
แล้วเหมือนกับว่า พี่ไผ่เขากำลังแบบง่วนอยู่กับ ตรงหน้าจอที่กำลังไลฟ์อยู่เหมือนก็มีปัญหาเรื่องของมันไม่โฟกัสอ่ะ
อ่า
ไอผมก็ซนไง เออมาแบบ feel เหมือนเดินป่าอารมณ์ประมาณนั้นนะ ก็ยกไฟฉายขึ้นไปสำรวจ ขวาจากขวาไป แล้วก็ ฉายไปสุดทางอ่ะ ผมลองกลับมาวัด GPS ก็อยู่ประมาณ66เมตรนะไม่ประมาณ66เมตรประมาณนี้
โหไกลอยู่นะ
ก็มันมีความรู้สึกแบบ เอ๊ะ อะไรวะ เราก็ลดไฟลงแต่ในใจมันเอ๊ะเอ๊ะแล้ว คืออะไรวะ
อะไรวะเออ
ขออีกสักรอบนะรอบสองยกไฟฉาย ฉายไปสุดซอยอีกรอบนะเอ๊ะ ใช่ป่าวะ ลดไฟลงอีกรอบ
เออ
ใจผมมันซนไง อีกสักหน่อยเว้ยขออีกหน่อย
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม เหมือนเดิม คือเขาเหมือนเขาอยู่ตรงเนินน่ะ เป็นลักษณะเหมือนที่ผมเคยเล่าให้พี่กรณ์ฟังตอนที่ผมไปแคมป์ที่โป่งลึกอ่ะ เป็นเงาดำๆแต่มันพีคสุดตรงที่ว่า
เออ
ไอ้แสงไฟที่มันฉายไปของผมเนี่ย ไปกระทบกับดวงตาเนี่ยสะท้อนออกมาเนี่ย
เฮ้ย
ตรงนั้นคือผมแบบ แล้วพี่ไผ่กำลังหมุนว่ากล้องไม่โฟกัสกล้องไม่โฟกัสอะไรเนี่ยแหละ
ใช่แต่คือตอนนั้นน่ะเหมือนแบบมันเหมือนคนละซีนกันอยู่
ต้อง ใช่
มันก็ไม่ได้โฟกัสไปทางพี่บอมที่ฉายไปมันโฟกัสอยู่ตรงพี่ใหม่กำลังเออเอออันนี้คือเป็นซีนของเราโดยเฉพาะถูกไหมเราฉายไฟไปครั้งที่สามนี่เป็นแววตาคนเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ อ่า มันเป็นเหมือนเคยเห็นไอ้เนี่ยตอนกลางคืนที่เราไปส่องแบบเหมือนพวกกบพวกอะไรมันจะเป็นประกายอ่ะเป็นดวงสองดวงอ่ะ
ซึ่งไม่ใช่กบ
ใช่ไม่ใช่คือมันอยู่ระดับสูงนะคือเป็นลักษณะเป็นคนเป็นดำๆอ่ะเป็นดำเห็นชัดเจนอ่ะไฟฉายผมก็คนในไลฟ์ก็เห็นอยู่ใช่ไหมมันสว่างอ่ะ ผมถึงบอกไงว่าก็สว่างก็ดีมันจะได้เห็นอะไรชัดๆแต่คือมันไประยะ66เมตรเนี่ยประมาณเนี้ยคือมันก็ไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกลนะ พี่กรณ์
อืม
จน เหมือนพอกล้องมันโฟกัสอ่ะเราก็เริ่มมาสำรวจมาก่อนที่มาทำพิธีเอาพี่โจ้ไปแปะอะไรเงี้ย
ครับ
ที่พี่ไผ่ถามว่าทุกคนถามว่าเอ้ยจะเล่าเรื่องให้ เล่าเรื่องผีให้ผีฟังก่อนไหมซึ่งผมอ่ะ ผมกำลังมุ่งไงใจผมก็เลยบอกว่าอย่าพึ่งดีกว่าไปสุดซอยก่อนสงสัยไง
อืมอืม อืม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 นี่ศาลาเออ
อ่า ใช่เดี๋ยวก่อนไปสุดซอยอ่ะไอ้ที่เริ่มทำพิธีอ่ะ ให้เอาพี่โจไปแปะ มันมีอะไรบางอย่างตกบนหลังคาเป้งดังเลยผมก็หันมอง หรือมันเป็นการทักทาย เราก็คิดอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
คือตั้งแต่ระหว่างตั้งแต่อยู่ที่วัดเอ่ยมันมีเสียงส่งเสียงร้องไม่ว่าจะเป็นนกเป็น นกแต่แวดนะ แล้วก็ ตุ๊กแกร้อง
อืมอืม
ตั้งแต่ในวัดแล้วจนออกไปถึงป่าช้ามันเหมือนส่งรับกันอะไรอย่างเงี้ย จนพอเริ่มทำอ่ะพอแปะเสร็จทุกคนเห็นผมไม่รู้นะว่าในไลฟ์คือผมไม่ได้ยินใครเลยนะ ผมอยู่ห่างๆอ่ะใช่ใช่คือผมไม่ได้ยินเสียงพี่กรณ์พูดผมไม่ได้ยินเสียงคุณลินอะไรเงี้ย
เหรออืม
เออ ผมรู้แต่ว่าไอ้สิ่งที่อยู่รอบๆการตรงในวันนั้นอ่ะมันดูมันแตกตื่นยังไงก็ไม่รู้อะมันเปลี่ยนไปเลย
ใช่ เออคือครั้งเนี้ยแปลกที่สุดเลยเพราะว่าปกติครั้งที่แล้วอย่างไปกับพี่เทิดกับพี่ไผ่เนี่ยฮะมันไม่มีเสียงอะไรแบบนี้นะ
อืม
ตาแตกอะอารมณ์ประมาณนั้นอะ
ใช่ใช่ป่าแตกดังมากเลยจนผมว่าแบบ อะไรวะ
เออ
อย่างวะเกิดอะไรขึ้นคือมันดังแบบ ระงมทั่วทั่วทั้งหมดเลยรอบด้านนะ363แม้กระทั่งปากทางเข้ามันมีเสียง ร้องนะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นสัตว์แต่มันร้องขย่มแปลกๆร้อง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เออคือ ผมก็รอดูย้อนหลังนะเพราะว่าผมอยากจะเอาหูฟังอ่ะ มาลองพิจารณาฟังอีกทีหนึ่งเพราะว่าของจริงกับ ในไลฟ์อ่ะ มันคนละแบบกันเพราะว่าผมมี
น่าจะพรุ่งนี้น่าจะพรุ่งนี้จะได้ฟังกันละ
เออ เพราะว่า แม่ผมก็ดูนะแม่ผมก็ดูเขาก็ได้ยินเสียงคนร้องเห็นในไลฟ์มี พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องมีเสียงร้องตลอดทาง เสียงร้องสะอื้นหรืออะไรเงี้ยซึ่งผมไม่ได้ยินพี่ผมไม่ได้ยินคือผมพยายามที่จะเหยียบใบไม้
ใช่ ใช่ อืม
ให้เบาที่สุดอะเพราะผมต้องการฟัง
เพราะเขาก็ดังตามหูขวาเราตลอดเลยแหละอืม
ผม ผมก็พยายามแบบนิ่งๆแบบสังเกตคืออะไรไหวๆนี่ผมหันแหละจนขึ้นมาตรงศาลาที่ผมว่าเริ่มเล่าเริ่มอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่า พี่ไผ่พี่เทิดเขากำลังเขาก็จัดไฟไปผมก็มาขยับขยับมาตรงหน้ากล้องอะไรเงี้ยจนเล่าเรื่องไปอย่างที่พี่กรณ์ ลงคลิปสั้นน่ะ คือด้วยความที่ว่าแสงไฟมันฉายไปข้างหลังอ่ะ แล้ว มันมีความรู้สึกเหมือน เหมือนใครเดินผ่านอ่ะแวบไปแวบมา
อืมอืม เออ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 
เออแล้วไอ้หลังต้นไม้ที่เอาไปแปะน่ะ คือเหมือนโดนเล่นซ่อนแอบอ่ะ
อ่ะ
มันคือผมพยายามอยู่กับความเงียบอ่ะคือพยายามแบบ อะไรที่มันมีการเคลื่อนไหวผมจะฟุบหันอย่างที่เห็นในไลฟ์อ่ะ หันตอนนี้ มันเหมือนมีอะไรไหวๆคราวนี้ผมสำรวจเลย แต่พอหลังจากที่ป่าแตกหมดมันเงียบคือมันเงียบสงัดเลยพี่กรณ์ มันเงียบมากเงียบจนแบบ
สนิท
ไม่เคยไม่คือตอนเคยดูแต่พี่ไผ่ที่ไปตอนนั้นอะคือมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งคือเราได้ยินเสียงเสียงวีเสียงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่บทมันเงียบคือมันเงียบจริงๆนะมันเงียบไม่ได้ยินอะไรเลยอะ
สนิท
สนิทสนิทจริงๆแล้วตอนที่แบบว่าเริ่มทำมาตอนท้ายๆอะ ที่ว่า สวดอะไรเงี้ยผมก็ บวชเคยบวชเรียนนะแต่ก็คืน เจ้าวาดไปแล้วบทสวดอะ
ครับครับ
นานมากแล้วใช่เราก็ได้แต่นั่งภาวนาจิตอะนะ ก็ ทำเขาเรียกอะไรให้เป็นทานอะเรียกเขามารับส่วนบุญอะไรเงี้ย ความรู้สึกตรงนั้นนะพี่กรณ์คืออยู่ๆมันร้อนอะ มันร้อนคือด้วยอากาศคือมันเหมือนใครมาไล่ล้อมอะมันอึดอัดอะเหมือน
ร้อน อ๋อเหมือนโดนปิด
เออคือ เอาง่ายๆพี่กรณ์เคยไปวัดปะเหมือนกับเราก็นั่งสวดแล้วอยู่กันคนเยอะๆหลายคนอะ ถ้าเหมือนไม่มีพัดลมอะไรทางเงี้ยมันจะมีความรู้สึกร้อนอบอ้าวมันเหมือน
อืมอืม
แย่งกันหายใจอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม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 
อารมณ์แบบนั้นเลยแต่พอหลังจากสวดเสร็จปุ๊บ มันความเย็นจะเยือกกลับเข้ามา ผมยังถามพี่เทิดมันทำไมมันเมื่อกี้มันร้อนเหงื่อแตกเลยนะแขนเถิมผมนี่เหงื่อแตกเลย คอคืออะไรเงี้ยเหงื่อผมก็เลยว่าเออแปลกอารมณ์เหมือนมีใครมาฟังสวดเยอะๆอะ
อืม
เออก็เป็นประสบการณ์ที่เปิดประสบการณ์อะแต่น้องเกตก็ยังเข้ามาหลังบ้านนะว่าพี่บอมเหมือนพี่บอมไม่สุดเลยบอกอืมใช่ยังไม่สุดอะ ยังไม่สุด แล้วคือมันมีช็อตหนึ่งที่ได้ยินเสียง
คืออืมอืมอืม
แต่เสียงไกลๆมากเลยแต่ผมก็ไม่คิดว่า ชาวไว้จะได้ยินเสียงก็คือเป็นเสียงดนตรี ดนตรีไทย
อ๋อ
อ่าใช่ มือผมเปิดนะผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดดูอะไรเงี้ยก็เห็นมีใครพูดว่าได้ยินเสียงเหมือนระนาดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ ไม่รู้แต่คือผมได้ยินเสียงแว่วๆมาจริงๆในสถานที่จริงอ่ะได้ยินเสียงแต่มันอยู่ไกลไกลผมมากเลย
โอ้ย
แต่ไม่รู้ว่าเพราะว่าในไลฟ์ในกล้องที่กำลังไลฟ์อยู่ผม ความคิดเห็นส่วนตัวนะ มันน่าจะดึงเสียงอะไรที่ ดูดเสียงอะ ดูดเสียงเข้ามาทำให้เราได้ไออะไรว่าอะไรคนในไลฟ์ได้ยินชัดเจนขึ้นอ่ะพี่กรณ์
อ่ะจริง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 อันนี้เป็นจริงคือว่าคนส่วนใหญ่ที่เราดูไลฟ์อ่ะคือไอ้ลำโพงตัวเนี้ยมันค่อนข้างดูดเสียงได้แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาฟังหูฟังนะฮะก็จะได้อย่างที่พี่บอมฟังนั่นแหละก็จะเสียบหูฟังมันก็จะได้ยินในขณะที่เราอยู่ในพื้นที่มันก็เสียงอะไรมันก็เซ็งแซ่ไปหมดนะเนาะ
ใช่ใช่ อืม อืมอืม
อื ม
แต่หลังจากที่เดินออกมาเนี่ยก็ยังคุยกับ
นี่อืม
น่าจะจบไลฟ์หรือเปล่ายังคุยบอกรู้สึกดีนะ เหมือนมาทำบุญไปด้วยคือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเดินทางเนี่ยผมก็เพิ่งจะพาป้าพาแม่ไปทำบุญกันมาก็ไปกันทุกเดือนอยู่แล้ว
อืม อืม
เดี๋ยวเดือนหน้าก็ไปอีกเดี๋ยว วันนี้ไปบ้านป้ามาก็ชวนมีการชวนขึ้นว่าจะไปเขาคิชกูฏกัน
อ่า
อ่าประมาณนี้
พอไปสัมผัสมาแบบนี้เนี่ย ความรู้สึกคือ คิดว่าเราใกล้ได้เข้าไปใกล้สัมผัสกับความเป็นแบบวิญญาณหรือความเป็นว่าเรื่องของผีมากน้อยแค่ไหน อีก step หนึ่งไหมหรือว่ายังไง
ใช่ใช่เราเข้าไปอยู่ในโลกของเขาอ่ะแต่รอบนี้ผมยังงงๆอยู่นะว่า ตอนแรกก็ปากแตก แต่บทจะเงียบก็เงียบเลย
อืม
เออบทจะเงียบก็เงียบเลย ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะเพราะว่าผมบอกตรงว่านะผมก็ ถอดทั้งเสด็จเตี่ยถอดทั้งสายสิญจน์ครูบาที่เคยคล้องให้อะไรเงี้ยผมถอดเก็บไว้ในรถหมดเลย
อืม
แล้วก็เดินไป
คือ
ครับพี่
ครับก็คือความรู้สึกผมรู้สึกว่าพี่บอมก็จะมีพลังงานค่อนข้างดีเยอะ หมายถึงว่าพลังงานในการแบบว่าเขาเรียกว่าพลังงานในการผลักอะผลัก พอเข้าไปแล้วมันผลักออกผลักออกผลักรู้สึกได้ผมจัดรายการมาผมจะดูออก อืมแต่อย่างพี่ไผ่เนี่ยเวลาไปเนี่ยมันจะดูเหมือนจะดูดเข้าดูดเข้าสังเกตป่ะ อืม
อืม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 
อืมแต่
แต่
อืมพี่บอมมันจะผลักออกผลักออกอืม
แต่อย่างที่ แต่อย่างที่น้องปอยพูดเมื่อคืนใช่ไหมว่าเหมือนผมมีอักขระอะไรเงี้ย
เอออะไรอ่ะ
หรือว่าเชื้อมอญอะไรเงี้ยวันว่าเออผมพูดตรงๆนะว่า ตั้งแต่ผมเนี่ยผม40กว่าเงี้ย ผมไม่เคยลงอักขระอะไรกับตัวผมเลย ไม่มีการสักยันต์ไม่มีการสักน้ำมันไม่มีอะไรทั้งนั้น
อืม
แต่สิ่งที่ยึดเหนี่ยวผมอยู่ในจิตใจผมตลอดเลยก็คือ
อืม
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ครับ อืมแน่นอนอยู่แล้วท่าน
ใช่ใช่ก็คือผม อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นด้วยความที่ว่าผมไปไหนผมจะไปมาลาไหว้อะ
อืม
เหมือนเราไปบ้านท่านอะบ้านท่านไม่ว่าผมจะไปพักที่ไหนผมยกมือไหว้หมดอะ คือวันนั้นนะถ้าเกิด
น้อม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 
ประมาณใช่คือบางที เมื่อก่อนนะ ผมเหนื่อยๆใช่ไหม เหนื่อยๆ ผมเก็บเสื้อผ้าเนี่ยผมไปนู่นเลยไปเพชรบุรี ไปหานอนกลางป่าอยู่คนเดียว
อืม อ๋อเป็นเพราะอย่างนี้นี่เองนะครับ
อืม
อืม ดีเนาะรู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะมีโอกาสไปอีกไหม
ไปดิก็เห็นน้องเกตบอกว่ากำลังหาโลใหม่
ไปอ่ะ
ผมก็เอาดิ เอาเลย เดี๋ยวจะแจ้งวันอีกทีหนึ่ง คือผม
เออดีจังเลย
อย่างน้อยก็คือ อยากให้ได้เห็นแต่ทริปที่ผ่านมาผมว่าก็โอเคนะมันได้เห็นนะคือผมได้เห็นแต่ แทนที่แบบว่าผมก็อยากจะให้เป็น FC Voice of Ghost ได้เห็นเหมือนกันนะแต่กล้องมันมีช็อตตรงนั้นที่ไม่โฟกัสแต่เหมือนผมไม่แน่ใจว่าคุณไผ่เห็นด้วยหรือเปล่าแต่เหมือนเขาจะเห็นเหมือนกันนะ
มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นสิ่งที่เฉพาะบุคคลอ่ะพี่บอมมันเป็นสิ่งที่เฉพาะบุคคลก็คือว่า
อือฮึ
ไอ้ของแบบเนี้ยความพวกนี้ถ้าที่ผมเนี่ยฟังหรือว่าดูพวกเราไปล่าผีมาสักพักใหญ่ๆเนี่ยคือคำจำกัดความของความเป็นผีของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อืม
มันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันมันบางคนเห็นแบบเนี้ยคือผี อีกคนนึงมันต้องไม่ใช่แบบเนี้ยมันต้องอีกแบบนึงมันถึงจะผีอะไรเงี้ยแต่รวมๆแล้วมันคือเป็นผีในอุดมคติ
อืม
ผีในความรู้สึกหรือประสบการณ์ของเขา อย่างที่บอมก็จะเห็นอีกแบบนึงในขณะที่คนในไลฟ์ก็จะเห็นอีกแบบนึงแล้วก็พี่ไผ่ก็อาจจะเห็นอีกแบบนึงไม่เหมือนกันแต่ว่ามัน
อืม อืม
เป็นบรรยากาศร่วม
อืม
อืม
แต่ช็อตที่ผมฉายไฟสำรวจอะตั้งแต่พอเดินเข้าไป ในป่าช้าได้นิดนึงอะนะ คือด้วยความที่ผมชอบสำรวจนะก็เลยส่องส่องไปแล้ว ต้องพิจารณาก่อนนะมันคืออะไรวะ มันคืออะไรก็คือเป็นสิ่งที่ดำๆอะที่แสงไม่สามารถผ่านไปได้แต่มันสามารถ ออกไปด้านข้างอะแต่ไอ้ จุดรวมแสงของไฟฉายที่มันส่องไปมันไปกระทบไง
อืม
ผมเลยถ้าไปดูไลฟ์ดีๆอ่ะ พี่กรณ์จะเห็นผมฉายอยู่ตรงนั้นอยู่หลายรอบ
อ่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะทุกคนอืม
อ่า ผมแบบ แต่ไอ้ตรงพีคมันคือ มันเห็นเป็นประกาย ด้านบนก็คือผมมองว่ามันใช่อะคือเป็นดวงตา เป็นดวงตาที่สะท้อนกับไฟฉายอะผมก็เลยแบบตอนแรกคิดในใจนกฮูกหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่แบบคือ
ดี
มันผมฉายไปหลายรอบอะเอ๊ะ เอ๊ะใช่เปล่าวะขออีกรอบนึงคือด้วยความแบบผมคนกวนตีนอะขออีกหน่อยเว้ย ขออีกรอบนึงอีกรอบนึงแต่พอจังหวะที่เรา ชัดเจนแล้วล่ะ เริ่มทำภารกิจอะ ใจผมไปตรงท้ายป่าช้าแล้วนะคือ สงสัยจนพอทำภารกิจอะไรเสร็จปุ๊บเราเดินไปตรงท้ายป่าช้า เราลองสูงก็เลยฉายไฟสำรวจดูอะไรเงี้ย เฮ้ยไอ้ตรงนั้นอะมันเป็นไม่ใช่พื้นที่ทึบที่จะสามารถเป็นเงาได้แสดงว่าไอ้ที่เราเห็นมันก็คือวัตถุจริงๆอะที่เป็นสีดำๆอะ
มีโผล่มาแน่แค่ว่าเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์นั่นเท่านั้นเองแต่มีโผล่มาแน่นอน
เอา ผมคิดว่าเวลาตรงนั้นน่ะไม่น่าเป็นมนุษย์หรอก
เนาะ
ใครจะใส่เป็นชุดสีดำดำดำทะมึนขนาดนั้นแถมฉายไฟไปรอบหนึ่งรอบสองรอบสามอะไรเงี้ย รู้สึกมันก็ยังไม่เห็นเป็นประกายแต่เขาเหมือนผมคิดว่า เขาต่างคนต่างก็คงจะเนี่ยมั้งสมมุติว่าถ้าผมเป็นเขาอะมึงฉายอะไรกูบ่อยๆวะกูหันมามองหน่อยดิอะไรเงี้ยแล้วมันไปกระทบกับ
เออเออ
แววตาที่เป็นสะท้อนเหมือนคล้ายๆสัตว์ทั่วไปอะ
โคตรน่ากลัวเลย
ไอ้จริงๆพี่ก่อจริงๆนะจริงๆ
โอ้ น่ากลัวน่ากลัว
ผมก็เลยแบบ มันทำในหัววันนั้นนะผมแวบขึ้นมาแล้วนึกถึงตอนที่ผมเอาเครื่องเส้นตอนที่ผมไปแคมป์ที่โป่งลึกบางกอยอะ
อืม
ที่ผมบอกว่าตรงข้างต้นไม้ใหญ่อะเห็นเป็นความสูงประมาณ3 เมตรอะ
ที่ว่าเนอะตัวดำๆ
สูงจากรถอะใช่
ตรงกอไผ่
ใช่ใช่ใช่ ใช่คือตอนนั้นที่ไปโป่งลึกก็คือ มันยังไม่มืดมากแต่มันถูกปกคลุมด้วยไม้ใหญ่แล้วมันยังเห็นแสงสว่างอยู่ยังโพเพอะ แต่สิ่งที่เราเห็นคือวัตถุที่เป็นสีดำเหมือนคนไม่มีหน้าแต่เป็นรูปร่างเป็นแขนเป็นขาเนี่ยแหละแต่ตัวดำๆใหญ่ๆคือมันเงากว่าความมืดมันดำกว่าความมืด
อืม อืม
มัน แต่พอเราก็พริบตาเนี่ยมันหายไปเลยมันคืออย่างนี้ คือไปผมก็ไม่ได้ไปท้าตีท้าต่อยหรือท้าทายอะไรอย่างเงี้ยคือ ทุกๆย่างก้าวผมให้ความเคารพทุกที่อ่ะ ในใจอะคิดนะโผล่มาเธอโผล่มาแบบหน้ากล้องก็ได้อ่ะ เออผมคิดอย่างนี้นะคือ ผมต้องบอกก่อนว่าเฮ้ยก็ทำไมแต่ถ้าเป็นน้องๆที่รู้จักกับผมอะผมเขาจะรู้นิสัยผม คือผมอะที่ผมเคยเล่าในช่องพี่กรณ์ก็ดีหรือช่องใหญ่ก็ดีอะไรเงี้ย ที่ผมเล่าคือประสบการณ์โดยตรงอะ ประสบการณ์โดยตรงคือการได้เห็นอย่างนั้นอะ
อืม
ผมโดนจะล่าสุดอะโดน jump scare อะที่ว่าไม่พายอะ
อืมอืมอืม อืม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 
เออ ผมก็เลยคิดว่า
เต็มเต็ม
ถ้าเจอจะมาเจอแบบจังๆเต็มๆอีกสักครั้งหนึ่งก็คง ก็ไม่ได้แปลกอะแค่เปลี่ยนบรรยากาศแค่นั้นเอง
อืมอืมอืม
เออ อะไรอะไรจะก็
เขาเรียกว่าเราเตรี ยมตัวไปเจอไงมันก็เลยเป็นแบบคือมันมีเขาเรียกประสาทมันแบบเปิดทุกทุกโสตประสาทไงใช่ไหมมันก็มาตั้งรับทั้งหมดแล้วไงใช่ไหมแต่ว่าบางทีบางครั้งไอ้จังหวะเราเจอผีที่เรามาเล่าให้ฟังเนี่ยเราไม่ได้ตั้งรับไง
อืม
มันก็เลยเต็มเต็มบางทีนะบางทีเป็นเรื่องของแบบอายตนะอะไรแบบเนี้ย
อืม
เขาคิดผมนะ
อืม
อ่า
แต่ตรงศาลาสวดอะผมยังสงสัยอยู่ด้านหลังมันเหมือนมีหลายคน
แต่ว่า
มาดูอะ
เนาะ
อะไรไหวๆอะไรไหวๆหรือผมได้ยินเสียงเหมือนเหยียบใบไม้ผมก็หันแล้วที่ผมฉายไฟอ่ะผมได้ยินไงผมเลยหัน
ไวเนาะปุ๊บพับปุ๊บพับเหมือนกันได้ใช้ได้เหมือนกันนะใช้ได้
ครับ
สนุกสนุก มีโอกาสเดี๋ยวให้ค่อยจัดทริปกันต่อนะ คุณบอมนะ โอ้โหหลายๆคนชื่นชอบหลายๆคนชื่นชอบแล้วบอกว่า
ครับผม ขอบคุณมากครับ
อยากได้ไฟแบบว่าบางลงอีกหน่อย
ฮะอะไรนะ
<laughs> อยากได้ไฟ ดิมลงอีกหน่อยไฟพี่บอมมันเปิดทีมันแม่งสว่างแบบ คือผีแบบเอ้ยกูเลิกอ่ะกูเลิกหลอกแล้ว
ไม่คืออย่างที่พี่ไผ่ไปแก้อาถรรพ์นะ แล้วที่วันนั้นที่ผมอยู่ในไลฟ์พี่ไผ่ด้วยอะ
อืม
ที่ว่าเห็นตรงหน้าต่างอ่ะ
เออ
ผมก็มองว่าไฟฉายก็สว่างอ่ะก็ไปกระทบกับวัตถุที่อยู่ตรงหน้าต่างก็คือเป็นหน้า เด็กหรือหน้าอะไรขึ้นมาเนี่ยซึ่งผมก็แคปมานะคือ
แปลกดีเนาะ
before after อะมัน เฮ้ยช่วงระยะเวลาตรงเนี้ย
เห็นละอืม
คือ ผมว่าไอ้เรื่องไฟฉายสว่างไม่สว่างมันไม่สำคัญระบทถ้ามันเจออะให้ต่อให้สว่างก็เจออะ
ต่อให้สว่างโลกก็ไม่พ้นใช่ไหมความหมายคืออย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
เอ
ภาพยังติดตานะทริปของ
อ
พี่ไผ่ที่มีคุณลินด้วยนะที่ว่ามีอะไรเหมือนผู้หญิงผมยาวโผล่มาตรงช่องลมอ่ะ
เออ
ไอ้ตรงนั้นผมยังแบบ ผมยังคิดในใจนะที่ผมพิมพ์บอกอะว่า ผมเลยพิมพ์บอกอะถ้าแพนกล้องไปอีกรอบหนึ่งไม่เจอก็ถือว่าใช่ แล้วอยู่จุดด้านบนนะสูงขนาดนั้นที่ว่าพี่ไผ่ต้องยกกล้องเข้าไปส่องข้างในอะ
อืม เออเออ
มันไปไหนอะมันคือจะมีใครมาเล่นกับพวกเราแล้วผมยอมใจนะผมยอมใจ พี่ไผ่ ที่ได้ไปลุยเดี่ยวแต่วันนั้นคุยกันก็พี่ไผ่ก็บอกอยู่ว่า ผมไม่กล้ามาคนเดียวอะ ผมก็พูดกับคุณไผ่เหมือนกันว่าอย่าว่าแต่คุณไผ่เลยให้ผมคนเดียวผมก็ไม่เข้าจะถามมีคำถามว่าเข้าไปทำไมไอ้คนเดียวอ่ะ เข้าไปทำอะไรดีวะ
เขา เขาไปให้แฟนๆรายการว่าออฟโก13ไง
อืม แต่ป่าแตกวันนั้นผมตกใจเหมือนกันเชื่อไหมผมขับรถกลับมาบ้านผมคิดนั่งคิดทบทวนกับสิ่งที่เจอได้ยิน
อืม
ได้สัมผัสมันอะไรหลายๆอย่างผมคิดแต่ทั้งหมดทั้งมวลตรงนั้นอะ หลังจากที่ทำพิธีเสร็จมันมีความอิ่มใจแทน ถือว่า ผมประทับใจนะช่องพี่กรณ์มาก
เสร็จอืม
ใช่
ได้ข้อคิดอะไร
เราได้ไปร่วมสนุกอ่ะ
เออได้ข้อคิดอะไรบ้างไหมได้ข้อคิดอะไรบ้างไหมหลังจากไปมาละข้อคิด
ครับพี่
ขอสักข้อคิดหนึ่ง
อืม ข้อคิดใช่ไหม ผมอยากเจอเพราะว่าอยากให้รู้ว่า มันมีจริงๆอย่างน้อยเราก็ได้ตระหนักนะว่าตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่อ่ะ เราควรจะ รักกันแล้วก็ทำความดีให้กัน ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันการที่เราเข้าไปณที่ที่ตรงนั้นน่ะเราไม่รู้เราว่า
อืม
เขาไม่ได้อยู่ในสภาพเหมือนกายหยาบอย่างที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหม ไม่รู้ว่าเขาต้องทนทุกข์แค่ไหนอยู่ความเหงาความเหน็บหนาวแค่ไหนอะไรเงี้ย แต่มันจะทำให้เราได้ตระหนักว่าตอนที่เรามีชีวิตอยู่อะ เรา เร่งทำความดีไปเพราะเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะจากกันเมื่อไหร่
อืม
ถ้าเราจากไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ติดตัวไปก็เหมือนที่พระท่านว่าแหละก็คือความดี
จริงครับ
จริงๆนะ
เอาละเอาละครับก็นี่นะพอปากหอมคอเดี๋ยวว่ามีโอกาสนะฮะเดี๋ยวเราจัดทริปนะฮะกับพี่บอมอะไรนะกันเองนะรู้สึกว่าหลายๆท่านชื่นชอบที่ว่ารู้สึกว่าจะเข้าคู่กับพี่ไผ่ได้ดีพอสมควรทีเดียว รู้สึกว่า
แต่ผมก็ถ้าเกิดว่าอะไรที่ผมทำมาไม่ถูกไม่ควรยังไงผมก็ต้องขอโทษขออภัยFC Voice of Ghost ด้วยนะครับ ตื่นกล้องกัน
เรื่อง ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องปกตินะเรื่องของการที่แบบว่ามันไม่มีอะไร perfect เพราะว่ามันหน้างานทุกท่าน พี่บอมคือมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะไรก็ไม่รู้ทั้งนั้นแหละมันเราไม่ใช่ทำ production ว่าต้องแบบต้องเป็นกล้องมุมนี้ต้อง
อืม
acting อย่างนั้น ต้องทำอะไรแบบนี้มันไม่ใช่ในเชิงนั้นเลยครับทุกคนมันเป็นอะไรที่ real ๆสดๆดิบๆได้เจอกันแบบนั้นนะครับอืม
เนี่ย นี่แหละที่ผมชอบก็คือความเลียวอ่ะคือผมยอมใจคือคุณไผ่อะเหมือนผมเคยเห็น นานแล้วนะน่าจะปีก่อนผ่านทางช่องแดงอ่ะ เหมือนผมไถฟีดดูอะไรไปเรื่อยของผมแล้วจะเอ๊ะใครไปดูอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกใครเป็นใครอะไรเงี้ยก็เหมือนกับเราจำและความทรงจำเราจำได้ไงว่าเราเคยผ่านตาแต่ไม่คิดไงว่า
อืม อืมอืม
วันนั้นได้ ฟังพี่กรณ์ไปเล่า อะไรเงี้ยแล้วก็ฝากช่อง แล้วผมก็ยังไม่ได้นอน ใช่ไหมผมนอนดึกไง
อืมอืม
นอนดึกเพราะว่าต้องคอยซื้อของถูกช่วงประมาณตี
อืม
3ตี 4อะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยแบบว่า
อืม
ได้เข้ามาคุยกับพี่แล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนมาแชร์ประสบการณ์กัน อะไรตรงนั้นน่ะ ทุกวันนี้ผมก็ยังเดินทางอยู่นะเดินทางไป
นี่แหละ
วิ่งแบบช่วยพี่ชายเรื่องงานการด้วยอะไรเงี้ยต้องวิ่งไปต่างจังหวัดต้องไปพักนู่นพักนี่อะไรเงี้ย บางทีก็มีแผนว่าไปเที่ยวกับครอบครัวบ้างไปคนเดียวบ้างอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดว่า เจอเหมือนอย่างสโลแกนอะถ้าเจอก็อย่าลืม มาเล่าด้วย ซึ่งก็แน่นอนครับผมรักนะที่นี่ผม แฟนๆทุกคนอ่ะ คือน่ารักอะอบอุ่นมีการคุยหยอกล้อแซวกันอะไรเงี้ยแล้วก็ ชอบแบบดู reaction พี่กรณ์เนี่ย60,000ไลค์เอ้ยไม่ใช่60,000 user ติดตามอะไรเงี้ย เอ้ยไม่แน่ 60,000นะผมว่าผมคงอาจจะไปด้วยก็ได้
ไม่ ไม่ เออเออดีดีดีไม่น่าไปสัญญาอะไรกับพวกเราเลยเนี่ยเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเออผมก็พูดส่งเดชไปงั้นน่ะดันพวกเราดันจำ โอ้โหตายแล้วแบบนี้นะครับได้ก็ถือว่าเป็นเนี่ยทุกท่านที่ดูอยู่ตรงนี้เหมือนกันก็จะอาจจะรู้สึกเดียวกับแบบเดียวกับพี่บอมว่าเราได้อีกสังคมหนึ่งเพื่อนๆเราได้อีกสังคมหนึ่งก็คือ
ครับผม อืม
Voice of Ghost เนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกสังคมหนึ่งเป็นอีกครอบครัวหนึ่งเป็นอีก community หนึ่งที่เราได้สัมผัสใกล้ชิดกันแบบนี้ที่ไหนก็ หาได้ยากต้องแพลตฟอร์มแบบ TikTok แบบนี้แหละที่ทำให้เราได้สัมผัสกันแบบนี้ได้เขาเรียกว่าได้รู้จักเพื่อนเนาะไม่ใช่แค่ผมกับพี่บอมแต่กับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่หน้าช่องหน้าแชทพี่ยาวพี่จอนคุณบีบีหรือว่าหลายๆท่านที่พูดถึงนะครับหลายๆคนอาลงอเล็กซ์ต่างๆนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดที่เราจะได้รู้จักกันถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นมิตรภาพร่วมกันนะครับก็ขอให้นะครับเราได้มีโอกาสนะฮะได้จัดนะครับของแบบนี้ให้กับทุกท่านไป เรื่อยๆไปนานๆก็แล้วกันนะฝากสนับสนุนกันด้วยแล้วกันนะครับนะ
ครับ
เมื่อฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ Voice of Ghost ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ